คราวนี้นะครับในการประกอบหรือว่าซ่อมแซมลูกธนูเนี่ยเราก็ต้องมีอุปกรณ์มีเครื่องมือที่เราต้องใช้นะครับก็เดี๋ยวมาให้ดูกันทีละชิ้นเลยว่าต้องมีอะไรบ้างนะครับส่วนแรกครับก็คือส่วนที่เราใช้ในการประกอบตัวปีกลูกธนูนะครับเราจะมี2ส่วนครับจะมีตัวแท่นติดปีกตัวนี้นะครับอย่างตัวนี้คือตัว Wiesenberger นะครับก็เป็นแท่นติดปีกที่เราใช้กันที่ร้าน Archery ไทยราคาจะสูงหน่อยแต่ว่าทนทานและใช้งานได้นานถ้าใครที่แบบไม่ได้ใช้บ่อยก็อาจจะไปเลือกเป็นรุ่นที่ราคาถูกย่อมเยาวกว่านี้ก็ได้นะครับนี่คือตัวแท่นติดปีกนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็คือตัวกาวที่สำหรับจะใช้ในการติดปีกลูกธนูตัวนี้จะเป็นกาวของ Loctite 403 นะครับก็ตัวนี้จะเป็นกาวที่ใช้ติดปีกได้ดีมากมันจะติดได้ทนแล้วก็อยู่ได้นานหลายคนจะถามว่าเราใช้เป็นพวกแบบกาวตาช้างธรรมดาใช้ติดปีกลูกธนูได้ไหม ถ้าเราจริงๆก็คือใช้ได้ครับมันก็ติดอยู่แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียว่าเราใช้ไปนานๆอ่ะไอตัวกาวตาช้างพวกนี้มันจะแห้งแล้วมันจะแข็งถึงเวลานึงเนี่ยปีกมันจะร่อนหลุดออกมาได้ง่ายนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการซ่อมแซมตัวปีกลูกธนูต้องการรื้อติดใหม่เนี่ยพวกที่เป็นกาวตาช้างเนี่ยเวลาเราทำความสะอาดลูกธนูก็ขัดผิวเนี่ยมันจะขัดได้ยากแล้วบางทีตัวผิวของลูกธนูเนี่ยมันจะหลุดออกมาด้วยนะครับถ้าเป็นลูกธนูที่เป็นแบบราคาไม่แพงก็โอเคเราก็ใช้กาวตาช้างได้แต่ว่าถ้าเป็นลูกธนูที่เป็นเกรดดีหน่อยผมก็จะแนะนำว่าใช้เป็นกาวอย่างตัวนี้อย่าง Loctite หรือเป็นกาวสำหรับการติดปีกโดยเฉพาะมันก็ทำให้รักษาผิวลูกธนูได้ดีกว่าครับ เราก็จะมีตัวนี้เป็นตัวมีดใบมีดสำหรับการซ่อมลูกธนูนะเวลารื้อปีกลูกธนูที่มันติดอยู่กับลูกธนูต้องการซ่อมออกตัวนี้ก็คือตัว boning stripper มันจะเป็นใบมีดสำหรับการเลาะลูกธนูโดยเฉพาะมันทำให้เราสามารถจะรื้อปีกออกได้ง่ายขึ้นส่วนตัวปีกของลูกธนูตรงนี้นะครับถ้าสมมติเราต้องการซ่อมเช่นปีกมันขาดไปหรืออยากจะเปลี่ยนปีกใหม่เปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดนะครับเวลาเราทำก็คือเราต้องรื้อตัวปีกเก่าตัวนี้ออกอย่างที่ให้ดูไปตอนแรกครับถ้าเราใช้เป็นตัวใบมีดที่เป็นแบบสำหรับการรื้อลูกธนูโดยเฉพาะเนี่ยมันจะจับได้ง่ายกระชับเราใช้มีดคัตเตอร์หรือว่ามีดธรรมดาก็ใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้มันจะจับได้เต็มมือเราก็จะกดเข้าไปได้ง่ายแล้วก็มุมของใบมีดอ่ะมันจะเข้ากับความโค้งของตัวลูกธนูได้ดีกว่านะครับแล้วก็ดันแล้วก็รูดออกไปได้เลยนะครับปึ๊บแบบนี้ รื้อออกมานะครับเวลาจะซ่อมนะครับก็รื้อออกมาเราตัดตัวปีกออกไปก่อนนะครับเราก็ต้องขูดตัวผิวลูกธนูตรงนี้ครับให้มันเรียบเอาเศษคราบกาวเศษปีกที่มันเหลืออยู่เนี่ยขูดออกให้หมดแบบนี้นะครับ ปึ๊บนี่ฮะ มุมมันจะง่ายปึ๊บ เราขัดให้หมดตรงนี้นะครับถ้าจะเปลี่ยนปีกเดียวก็รื้อปีกเดียวเราจะรื้อทั้งหมดก็ได้พอเราขัดเสร็จแล้วถ้าให้ดีก็หาพวกผ้าหรืออะไรมาทำความสะอาดนะครับเช็ดพวกเศษฝุ่นเศษผงอะไรพวกนี้ทำความสะอาดนิดนึงนะครับแค่นี้เราก็สามารถจะเข้าไปติดซ่อมได้เหมือนเดิมนะครับ วิธีการใช้ตัวแท่นติดปีกแบบนี้นะครับก็คือเราจะเอาลูกธนูเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้นะครับในที่วางตรงนี้ด้านในตรงนี้มันจะมีร่องที่จะรับกับตัวร่องของน็อกตัวท้ายลูกธนูตรงนี้ครับให้เราใส่เข้าไป แล้วก็มันจะหมุนได้เป็น3จังหวะมันจะมีตัวล็อก3จังหวะนะครับอย่างเวลาเราติดปีกหรือลูกธนูโดยทั่วไปเนี่ยจะติด3ปีกก็คือมันจะหมุนไปล็อก1ทีก็คือติดปีกที่1หมุนครั้งที่2นะครับครั้งที่3ได้3ปีกนะครับวางเข้าไปตรงนี้แล้วก็ลักษณะของตัวแท่นตรงนี้ครับเราสามารถจะปรับตำแหน่งมุมองศา ว่าเราจะให้ปีกมันอยู่ตรงไหนหรือว่าลูกธนูเราขนาดใหญ่ขนาดเล็กเวลาเราวางตัวแท่นติดปีกตรงนี้ที่เราหนีบปีกกดเข้าไปเนี่ยมันควรจะแปะเข้าไปที่ตรงกลางลูกธนูพอดีนะครับเราสามารถจะปรับมุมปรับองศาได้นะครับโอเค คราวนี้เวลาติดปีกเข้าไปนะครับเราใช้แท่นติดปีกแบบนี้ก็คือตัวปีกเนี่ยมันจะถูกหนีบเข้าไปอยู่ที่ตัว clamp ตัวนี้นะครับเราหนีบปีกเข้าไปมันจะมีขีดอยู่ครับก็แล้วแต่ว่าปีกลูกธนูเราจะใช้ที่ขีดไหนนะครับแล้วแต่เราก็จะให้เราลองวางลงไปดูก็ได้ว่าเราอยากให้ท้ายปีกลูกธนูเนี่ยมันอยู่ห่างจากท้ายลูกธนูแค่ไหนเราปรับตำแหน่งได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นการซ่อมปีกก็เอาให้มันเท่ากับเดิมนะครับผมใช้เดี๋ยวผมจะติดเข้าไปที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับเราลองวัดตำแหน่งดูก่อน แล้วก็ขั้นต่อไปก็คือเราใส่กาวนะครับเราใช้ตัวกาวติดปีกตรงนี้ ทาเข้าไปที่ตัวปีกตรงนี้นะครับกาวตรงนี้เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับเอาแค่บีบให้มันทั่วๆก็พอถ้ามันเยอะเนี่ยมันจะเยิ้มแล้วก็มันจะแห้งช้า เราบีบเข้าไปนะครับทาเข้าไปตรงนี้ครับที่ตัวปีกปึ๊บ ทาก็จะเกลี่ยๆนิดนึงนะครับให้มันทั่ว ตัวแท่นตรงนี้มันจะเป็นแท่นลักษณะแม่เหล็กนะครับก็คือเราแปะเข้าไปเนี่ยแล้วเราก็ดันเข้าไป แล้วกดเข้าไปให้แน่นนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ถ้าอย่างเป็นพวกกาวแห้งเร็วอย่างพวกเนี่ย Loctite พวกนี้ครับปกติประมาณสัก30วิเนี่ยมันก็แห้งแล้วเราก็สามารถจะดึงมาแล้วก็เปลี่ยนติดปีกต่อไปครับ พอกาวที่เราใส่ไปปีกแรกแห้งแล้วนะครับเราก็บีบตัวคลิปนี้ออกมานะครับตัว clamp นี่ออกมาหมุนไปหนึ่งทีมจะดังล็อกแป๊กออกมานี่ก็คือตำแหน่งสำหรับใส่ปีกต่อไปนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ ตำแหน่ง ให้ขีดมันเท่าเดิมนะครับปีกแรกเราติดที่ขีดไหนก็ปีกต่อไปก็ให้มันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ปึ๊บ แล้วก็กดให้แน่น คราวนี้ติดปีกสุดท้ายนะครับก็เหมือนเดิมครับเราก็บิดเข้าไปอีกหนึ่งทีปึ๊บอย่างนี้นะครับหนีบตัวปีกเข้าไปนะครับให้มันอยู่ตำแหน่งขีดเดิม ทากาวนะครับ เราทากาวต้องพยายามให้ชัวร์นะครับว่ากาวมันไปถึงบริเวณตรงหัวกับตรงท้ายของปีกเนี่ยถ้ากาวมันไปไม่ถึงเนี่ยเวลายิงไปมันก็จะหลุดได้ง่ายนะครับเราก็กดลงไปให้แน่นปึ๊บ ให้เข้าที่แบบนี้ โอเคครับคราวนี้เราก็ติดครบ3ปีกแล้วนะครับเราก็ถอดออกมาได้เลยเราก็จะได้ลูกธนูที่ประกอบมาเสร็จแล้วนะครับ3ปีกตรงนี้คราวนี้นะครับตำแหน่งขององศามุมของท้ายลูกธนูของ nock เนี่ยเวลาเราออกมาจากเครื่องติดปีกเนี่ยมันจะเป็นมุมสำหรับธนู recurve คำว่ามุมสำหรับธนู recurve ก็คือตัวสันด้านสันของตัวท้ายลูกธนูตรง nock เนี่ยมันจะตรงกับปีกใดปีกหนึ่งนะครับอันนี้คือมุมของลูกธนู recurve แต่ถ้าเป็นลูกธนู compound ครับมุมมันจะต้องของท้ายลูกธนูจะต้องบิดไปนะครับอย่าง recurve สันนะครับอยู่ตรงกับ1ปีกแต่ถ้าเป็นลูก compound เราต้องหมุนให้ตัวฝั่งร่องตรงนี้ครับด้านร่องตรงนี้ตรงกับปีกใดปีกหนึ่งนะครับเวลาหมุนก็อาจใช้มือหมุนหรือว่าจะเสียบเข้าไปที่คันธนูแล้วก็บิดลูกธนูก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะหมุนออกมา ปึ๊บเนี่ยครับถ้าเป็นสำหรับมุมสำหรับธนู compound นะครับปีกตรงนี้ 1 ปีกนะครับตรงกับแนวร่องมันจะไม่เหมือนกันนะครับมุม recurve กับ compound ต้องพยายามเช็คให้ดีเพราะว่าถ้ามุมเราไม่ใช้มุมที่ถูกต้องเนี่ยเวลายิงออกไปปีกเมื่อชนเนี่ยคันธนูลูกปีกลูกธนูก็อาจจะหลุดออกมาได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือขั้นตอนที่เราใช้ในการประกอบแล้วก็ซ่อมแซมลูกธนูนะครับซึ่งถ้าเรามีอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยครบที่บ้านนะครับก็สามารถทำเองได้ง่ายๆครับแต่ถ้าใครที่อาจจะยังไม่มีอุปกรณ์ก็มาให้ที่ร้าน Archery ไทยเราช่วยประกอบช่วยซ่อมให้ก็ได้เหมือนกัน